น่าจะอยากเข้ากล้องนะครับ สวัสดีครับผมวรวิทย์นะครับ ในวันนี้นะครับก็ มาเปิดร้านอีกแล้วนะครับ เปิดอยู่หน้าบ้านนะครับ ใครเดินไปเดินมาก็ มาซื้อได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าร้านนะครับ จะโชว์เท่านี้นะครับ ที่จริงหลังร้านเนี่ย เป็นร่องน้ำนะครับ ไม่ <laughs> ใช่นะครับ หลังร้านมีอีกเยอะเลยนะครับ ประมาณสักหลายสิบเล่มอยู่นะครับ ยังมาโชว์เฉยๆนะครับ แล้วก็จะเอามาทดสอบนะครับ ทุกเล่มก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลย เท่าๆกันเหมือนๆกันนะครับ เล่มไหนก็ได้นะครับ ใช้ได้ดีหมดรับคมเปิดสุดนะครับ ไม่ต้องเอาไปรับคมอีกนะครับ บางที่เนี่ยถ้าเราไปซื้อของบางคนเนี่ย เวลาเราซื้อไปเนี่ยเขายังไม่เปิดคมนะครับ เราต้องไปรับอีก โอ้โห ไม่มีที่รับนี่ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ตัดอะไรก็ไม่เข้านะครับ นี่นี่รับมาแบบสุดๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายสักหน่อยก่อนละกันนะครับ อืม นี้ตีมาจากเหล็กแหนบพวกรถนี่เองนะครับ เหล็กสปริงนะครับ ก็คือข้อดีของเหล็กสปริงก็คือมัน มันมีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ชุบแข็งเนี่ยได้ดีนะครับ เขาจะชุบแข็งไอ้ตรงใบนี้นะครับ ข้างล่างมันจะแข็งนะครับ ข้างบนนี้มันจะยืดหยุ่นนะครับ เวลาฟันอะไรไปเนี่ยมันก็จะแบบ ฟันมันก็จะแข็ง ข้างบนนี้ก็จะยืดหยุ่น แบบยืดไปยืดมาแบบนี้ได้นะครับทำให้ไม่หัก ถ้าเหล็กที่แข็งเกินไปเนี่ยเวลาฟันไม้ปาบเนี่ย มันจะอาจจะแบบหักเลยนะครับ แตกไปเลยนะครับอืม โอเคเดี๋ยว วัดขนาดอะไรให้ดูนะครับ ว่ามีดพวกนี้มันยาวและหนักเท่าไหร่นะครับ จะลองชั่งกิโลก่อนนะครับ ว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับ เฉพาะมีดนะครับอันนี้ ม้วนมาดูว่าหนักเท่าไหร่ ประมาณแปดขีดเนาะเห็นไหม เห็นเนาะ ประมาณแปดขีดเดี๋ยวลองอีกเล่มหนึ่งนะครับว่า ประมาณเท่าไหร่ โอ้เกือบเกือบแปดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้ อ่า จะได้รู้คร่าวๆนะครับ โอ้เกือบเกือบแปดนะครับ ประมาณอยู่ที่ หนักกว่า ห้าหกขีดแน่นอนนะครับ บางเล่มเนี่ยหนักเป็นกิโลนะครับ ถ้าใครชอบแบบหนักๆฟัน
ปลอกก็กิโลกว่า
เออใช่เดี๋ยวรวมปลอกให้ดูด้วย นี่เลยรวมปลอกนะครับ โอ้โหกิโลครึ่งเลยทีเดียวนะครับเล่มนี้ เดี๋ยวลองอีกเล่มหนึ่งบ้างนะครับ โอ้โลสี่ขีดกว่า รู้สึกว่าเล่มกลางนี้มันจะเล็กหน่อยลองดู เท่าไหร่ โอ้ขีดสาม ประมาณนี้แหละนะครับโอ้ยไม่ใช่ขีดสามโลสามขีดนะครับประมาณโลสองโลสามโลสี่โลห้าอะไรอย่างนี้นะครับถ้ารวมปลอก ความยาวนะครับขนาดเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่กันแน่ นี่เลย ยาวโอ้ย ยาวกว่าสิบสองนิ้วนะครับนี่เลย เฉพาะใบนะครับยาวกว่าสิบสองนิ้วประมาณ สิบสองครึ่งนะครับความยาวใบมีด ความกว้างนะครับความกว้างก็ประมาณสัก สองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วขึ้นไปแน่นอนนะครับ ก็ไอ้ด้ามนะครับด้ามว่ามันจะสักเท่าไหร่ ด้ามเนี่ยโอ้ เกือบเกือบเจ็ดนะครับโอ้ประมาณเจ็ดเลยนะครับ เจ็ดนิ้ว เจ็ดบวกสิบสองก็สิบเก้าเกือบเกือบเอ่อยี่สิบนิ้วนะครับ
อยู่นั่น
เออความหนานะครับ ความหนาก็ประมาณสัก นี่เลย หกมิลนะครับ เกินห้ามิลแน่นอนนะครับทุกเล่ม ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบง่ายๆนะครับโดยการ ผ่าแตงโมกินแล้วกันนะครับ <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาหิวแล้วด้วยนะครับ <laughs> อุ๊ยจะล่วง นี่เลยนะครับ อร่อยมาก มือกล้องหิวแล้วนะครับ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นการหั่นหมูนะครับหมูติดมันนะครับ หมูชิ้นเล็กๆติดมัน หั่นแบบเบาๆนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ แค่นี้นะครับ หั่นแบบแรงหน่อยก็แค่นี้นะครับ ทำกับข้าวกินสบายเลยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยแข็งแรงแบบผมเนี่ยได้เลยนะครับ นี่เลยจะหั่นเบาๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะหั่นแรงหน่อยแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับใช้แรงในการยกมีดก็พอนะครับแล้วก็ปล่อยมันลงไปนะครับ หรือว่าจะสับเป็นหมูสับก็ง่ายนิดเดียวนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยดีทำหมูสับนะครับมันติดหนังด้วย ลองสักหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่มีหมูแล้วนะครับมีแค่นี้ นี่เลยเละแล้วนะครับ แต่อันนี้หมูมันน้อยนะครับถ้าหมูมันเยอะก็จะนานกว่านี้ นี่แหละใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าหมูเยอะๆเนี่ยก็จะใช้เวลานานกว่านี้หน่อยนึง ง่ายๆนะครับ โอเคงานเบาจบแล้วนะครับต่อไปจะไปลองงานหนักสักหน่อยดูบ้างนะครับ <laughs> ว่าเป็นยังไงดู หิวขึ้นไป
แตงโมชิ้นใหญ่อะลูก ทำไมหนูไม่รอพ่อผ่าให้กินอะ
มาเดี๋ยวพ่อผ่าให้พ่อผ่าชิ้นเล็กๆให้
นั่นไงได้แล้วน้องบู
นี่ เอา เออ แบบนี้จะได้ง่ายๆ
พอแล้ว
โอ้ย
อร่อยไหม อร่อยเปล่า อร่อยตบมือสิอร่อยตบมือ
อร่อยเนาะ
อร่อยตบมือเร็ว ไม่สนใจ เอาอีก เอารองเท้าเป็ดไก่ก้าวหายไปไหนเนี่ยไม่ใส่รองเท้าเหรอลูก
จะเป็นการตัดกิ่งกาแฟที่เท่านี้นะครับใหญ่กว่าด้ามหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้มันจะโยกๆหน่อยนะครับ ก็เลยตัดยากหน่อยหนึ่ง ขาดแล้วนะครับ เรียบร้อย ถ้าไม้แค่นี้เนี่ยโอ้โหมันง่ายเกินไปนะครับสำหรับ มีดของผม ต่อไปก็นี่นะครับเป็นไม้ มีไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับมันแห้งๆไม้เนื้อเหนียวมากนะครับตัวนี้ ลองตัดดูนะครับว่าใช้เวลานานหรือเปล่า ถ้ามันเป็นไม้เนื้อสดเนี่ยมันจะตัดง่ายกว่านี้นะครับ เพราะเราใช้สองมือแล้วก็ มันไม่เด้งไปเด้งมาแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ขาดเป็นสองท่อน ถ้าไม้ไผ่นี่โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม้ไผ่นี่ง่ายนิดเดียวนะครับ มีดที่ผมใช้ก็แบบนี้นะครับ แต่เป็นชุดแรกๆผ่าฟางมาเป็นร้อยสองร้อยแผ่นนะครับมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งต้นไม้แบบนี้เนี่ยง่ายๆนะครับถ้ามัน ยืนต้นอยู่กับพื้นนะครับแต่ถ้าเราจับแบบนี้มันก็จะเด้งไปเด้งมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันอยู่นิ่งๆเนี่ยเราฟันไปเนี่ย ได้เลย เมื่อกี้ก็หาพวกกิ่งไม้แต่ว่าไม่มีเลยนะครับที่แบบเหมาะๆนะครับ ก็เลยเอาไอ้ท่อนไม้ไผ่ แห้งๆนี้ละกันนะครับ นี่เลย ไม้ไผ่แห้งก็จะฟันยากกว่าไม้ไผ่สดนะครับ ผมจะไม่ฟันตรงนี้ผมฟันตรงข้อมันเลยละกันนะครับ อืม อืมเหมาะๆจุดเล็กๆจุดเล็กๆ
อันนี้มาหาแม่นี่ มานี่เร็ว น้องวู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปลุงมาก่อนดี
ไปไปไกลๆ
มานี่มา เศษไม้กระเด็นใส่หัว
อืม นี่ไกลๆนะ
เอ็มเข้ามา
น่าจะอยากเข้ากล้องนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าการผ่าเนี่ยไม้ไผ่ แห้งจะผ่าง่ายกว่าไม้ไผ่สดนะครับ โอเค <laughs> ยิ้มยิ้ม โอเคก็นี่เลย เล่มที่ใช้ฟันนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกเล่มก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แข็งเหมือนกันนะครับผมนี่ เล่มผมนี่ใช้มาโอ้สองปีได้โอ้ยไม่ถึงสองปี ปีกว่าๆเองนะครับไม่ถึงสองปี ถ้ารวมเล่มเก่าๆก็โอ้หลายปี ใช้มาปีกว่าฟัน ฟากเป็นร้อยๆแผ่นนะครับก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมครับ ถ้าใครเอาไปใช้แล้วมันหักหรือว่า พังแบบว่าเกิดจากขบวนการตีอะไรอย่างนี้เนี่ยเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับโอ้ถ่ายตั้งแต่แดดยังไม่มาตอนนี้แดดแรงมาก อืม ก็ถ้าใครอยากได้นะครับก็ตามป้ายนี้เลยนะครับวรวิชขายมีดเดินป่า ชื่อเพจนะครับชื่อนี้วรวิชขายมีดเดินป่าข้างบนนี้ ราคาพวกนี้ก็ นี่เลย เก้าร้อยห้าสิบก็คือนี้จะได้แบบนี้นะครับเก้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะครับ หรือว่ารวมส่งนะครับ ฝักรวมมีดเก้าร้อยห้าสิบส่งรวมส่งนะครับ บางคนอาจจะเอ้ยในตลาดแค่ ห้าสิบบาทเองอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ห้าสิบบาทไม่น่าจะมีนะครับ ก็จะในตลาดแค่ สามสี่ร้อย เองอะไรอย่างนี้นะครับถ้า ถ้าอยากรู้ก็ลองดูนะครับลองไปซื้อในตลาดใช้ดูนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะมาเทียบกับของผมดูนะครับว่ามัน แตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันยังไงนะครับลองลองดูได้นะครับโดยโดยบางเจ้าเนี่ยก็จะเป็นพวกไม้ธรรมดานะครับพวกไม้อะไรไม่รู้นะครับไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งอะไรนะครับแต่อันนี้ไม้ประดู่แดงเลยนะครับอย่างแข็งแรงนะครับ อืม ร่วงก็ไม่พังนะครับร่วงสูงสักสิบเมตรก็ไม่พังแน่นอนนะครับ ด้ามก็เช่นเดียวกันนะครับไม้ประดู่แดงอย่างแข็งแรงนะครับอืม ใครต้องการก็ ทักในเพจผมได้เลยนะครับชื่อวรวิชขายมีดเดินป่าหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ไลน์ก็ชื่อ วรวิทย์นะครับเป็นเป็นไลน์ไลน์ add นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงคอมเมนต์แรกนะครับ ก็ add มาพูดคุยกันได้นะครับว่าเฮ้ยวรวิทย์ขี้โม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ถามได้เลยนะครับ ในเพจก็ ผมก็จะให้ไปเลือกดูในเพจครับผมก็จะลงในเพจแล้วก็เลือกเลือกเลือกเอาชอบเล่มไหนก็บอกเลขมาเลยนะครับเอ้ยชอบเลขที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้นะครับก็บอกมานะครับชอบที่เล่มที่สิบแปดอะไรอย่างนี้นะครับก็บอกมาได้เลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครต้องการก็ add ไลน์มาหรือ inbox มาในเพจเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปแล้ว